สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเด้อสบายดีสวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้ววันนี้มารีวิวทางจากในเมืองไปหาบ้านบ่าวจอนนี่พี่น้องเนาะว่าไกลส่ำใดก็ไกลเติบขี่รถขี่รถจักรคันขี่ไวก็ประมาณสามสิบนาทีเลยพี่น้องสามสิบสี่สิบนาทีพุ่นแหละ เมื่อกี้ก็เป็นตลาดตลาดใหญ่เนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นถูกไฟไหม้ แต่ก็เป็นตลาด กำลังเฮ็ดใหม่อยู่พี่น้องไฟไหม้ไปแล้วก็เฮ็ดใหม่ตอนนี้ก็ใหญ่ใหญ่ มีคิวรถพร้อมอยู่ไหนนะ อันนี้ก็เป็นน้ำซัน ใกล้ถึงฮอดน้ำซันแล้วพี่น้องเอ้ย กุหลาบปักซัน โอ้ย มาซื้อแหนมเนืองมากินพี่น้องอยากกินแหนมเนืองแห้งๆก็เลยเข้ามาซื้อซะ อันนี้ก็เป็นน้ำซันนะพี่น้องเนาะ น้ำซันแม่น้ำสองสี มีน้ำของกับน้ำมันนั้นมาไหลกันก็เป็นน้ำสองสี แล้วก็ที่ เอฟ ซี เพิ่นโอ้นี่เป็น นี่แหละเป็นในเมืองพี่น้องเอ้ยที่ เอฟ ซี เพิ่น ฝากเงินให้ซื้อเครื่องให้ น้องติ่นแล้วก็จอนนี่ก็ซื้อให้ละเด้อ ซื้อเป็นเกิบเป็นเสื้อผ้าเป็นอันนั้นแต่ก็ยังบ่เบิดดอกเก็บไว้ให้เพิ่นนั่นแหละ แหมพี่น้องแล้วก็เสื้อก็ขอขอบใจเสื้องามๆพี่น้องเสื้อ ที่เพิ่นฝากมาให้กับเสื้อก็ได้ที่เป็นเรียบร้อยแล้วใส่ก็พอดีเลยอีแม่ก็พอดีคือกัน เสียงค่อยจักหน่อยนะพี่น้องเนาะบ่ได้เอาไมค์มานำ หนทางพี่น้องเอ้ยแบตก็สิเบิดแต่บัดนี้ จังใดจอนนี่ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจอนนี่นะพี่น้องเนาะ โย่ ไฟแดงไงพี่น้องข้างหน้าเป็นไฟแดง
บ้านเจ้ามีไฟแดงบ่
โอ้ยติดไฟแดง โจ้ ใกล้สิฮอดทางเข้าแวะเข้าบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขี่ไปขี่ไปก็จะเจอทางยากยากพี่น้องเอ้ยจะกี่ฝุ่นกี่ตม
บอลจีครับที่
แวะเข้าไป
บอลจีครับ
โอเจสิพาซิ่ง คอยครับก็ได้เลย โอ้ปักงเลยปักใหญ่
เข้าไปครับว่าเข้าไปแนวเดียวขึ้นสวนโมเลย
เดี๋ยวเข้าไปไม่น่าจะพาพี่น้องไปยื่นสวนบางโมนะพี่น้องนะ ไปซื้อแตงโมมาขาย แตงโมแตงโมแตงโม
ลงทุนไม่ค่อยเลยสิไงนะ
รสโตลูกหวานมีรับประทานถูกอกถูกใจ <laughs> พี่น้องเอ้ยหนทางก็เป็นแบบนี้แหละทางนี่ก็ทางแรก เดี๋ยวขี่ไปขี่ไปก็เจอทางยากได้แบบนี้ ถึงแดนบริคำใส ผักกัญญาหลายหลายพี่น้อง ผักกัญญายกตามแผนทางหลายหลาย เพื่อนก็ถามว่า อ้าวผักกัญญาเห็นเจ้ากินกินจังไดเพิ่นว่ามีแต่น้ำเอ้าก็กินยอดมันแล้วนะ ได้ยินเสียงบ่าวจอนนี่ซัดอยู่บ่พี่น้องเอ้ยหรือว่าได้ลืมเอาไมค์มาเป็นโทรศัพท์ก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย วัดงามงามพี่น้องวัดนี้ใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็เป็นน้ำใสน้ำสันพี่น้องเอ้ยนี่ ผักกัญญาตั้งหลายอย่างนี้นะ
ผักกาดยา
เด้ผักกัญญา
เนี่ย ไม่ได้ผักกาดยาที่ไหนปะ
ผักกัญญา เดี๋ยวยอดบักหลายเลย
จริงนะ
เออ ผักกัญญาพี่น้องเอ้ยหลายให้หลายวะ
ไว้ใส่เงินแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนทางกันแล้ว นี่คือบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แดดก็บ่ค่อยมีพี่น้องอากาศดีดีมาบ่ฮ้อนเนาะ
ย้อนลอย
เข้ามาสว่างงามแท้
ย้อนลอยเออมานิลายี่หกมา
ปากเข้างามงามว่ะ มีกระตูบน้อยพ่อพี่น้อง
กระตูบกระต๊อบ
ว่าเข้างามงามพี่น้องนะวิวงามงาม บรรยากาศก็เป็นใจเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ฮ้อนมื้อนี้นะ ถ่ายคลิปก็ซ้ำสิถ่าย ฮอดบ้านคนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็สิสุดทางดำแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดทางอันก็ยากลุกคุกคักตายฮะ นี่ใกล้สิฮอดทางยากแล้วโอ้ยกลางเดี๋ยว <laughs> ค่อยขี่เลยเสียงลมต้องพี่น้องเนาะบ่ได้เอาอันนั้นมาพี่น้องบ่ได้เอาอันไมค์มาไมค์มาเสียงลมสิบ่แฮงฮอดทางแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องตอนสมัยเรียนน่ะจอนนี่มักขึ้นไปเล่นอยู่แต่ภูพุ่นล่ะบ่ขึ้นไปจะเป็นถ้ำเป็นน้ำตกงามงามมีแต่หมู่กล้าโดดลงอยู่นี่บ่กล้าโดดลงย้านสูงสูงเนาะหัดพาดมาคือก้อนหินเนี่ยจ้ะ <laughs> จุดนี้จุดนี้ว่าโดดรถหน้าโดดรถหน้าหมู่ก็เสียบ่กล้าโดดเด้อสูงบ่สูงบรรยากาศพี่น้องเอ้ยวันนี้บ่ร้อนเนาะบรรยากาศดีดีแต่ฝนบ่ตกเมื่อวานนี้ตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย สองสามมื้อแต่ฝนตกรินนะฝนตกรินแยะๆอยู่โอ้ยเมื่อเช้านี้ก็ฟ้ามืดมืดก็โอ้ยทางโอ้ยเต้นไปปันกบปันเขียดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่ขี้ตมโอ้ยโอ้ยเนาะโอ้โอ้ยเต้นไปปันกบปันเขียดโอ้ยว่าพอในสุดความพี่น้องแดดก็เริ่มออกแล้วอันนี้เป็นตลาดน้อยพี่น้องเอ้ยถ้าจอนนี่สิมาตลาดจอนนี่ก็มาพี่แหละมาเข้าอยู่พี่ละตลาดก็มาซื้ออยู่พี่แหละคุณพี่น้องอันบ่เนาะนอกผมโอ้มีก็เฮ้ยหึไม่ได้แวะซื้อเออเมื่อกี้ก็แวะตลาดพี่น้องเอ้ยแวะตลาดซื้ออันนออันไปให้อีแม่อีแม่ว่าจะกินแล้วก็ซื้อปลานอกปลานิลมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินแล้วก็ซื้อเทานำพี่น้องพ่อมักกินเทาจนนี่มาตลาดยามใดก็มาเบิ่งเทาให้พ่อเด้อว่าซั้นเมียซื้อมาให้แด่เพิ่นมักกินแฮงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อแลงสิเฮ็ดเทาให้อีพ่อกินบรรยากาศก็ช่างดีเหลือเกินพี่น้องบรรยากาศท้องไร่ท้องนาข้างหลังมันเป็นทางฟากคนก็เป็นทุ่งนาแล้วพี่น้องฟากนี้เป็นโรงเรียนแล้วก็เรือนคน โรงเรียนเนี่ยติดภูเลยพี่น้องเอ้ยจนนี้จนยังฮอด เอาไปเข้าที่นี่ ขี่รถมาบ่ไกลๆ เวลาตอนสวยนั่นแหละ โอ้นั่นแหละ พอเข้ามากินนะเพราะว่าอยู่ไกลบ้านโรงเรียน เพิ่นละพาไปกินอยู่ป่า เพื่อก็เป็นอันเนาะเป็นลิเป็นขึ้นอยู่อันกองเฟืองเพิ่นเพิ่นเฮ็ดทานไว้เนาะ เวลาทางดำลงมาทางง่ายเลยแหละมีแหง ทาง ความยาก ลงไปทางพุ่นก็เป็นนาใหม่นะพี่น้องนะ นาใหม่แสนตอกแสนต่อ เป็นนาข้าวลุ่ม ทางพุ่นเป็นทางเป็นบุกี้นาใหม่ไปทางพุ่นแหละพี่น้อง มาทางนี้กะ นาคามแล้วก็บ้านบ่าวจอนนี่ บรรยากาศ น้องบ่ขึ้นนะว่าสิว่าบ่ฮอดแดดบ่ออกสามว่าบ่ขึ้นความ
มันติ๊กเบิ่งนี่บ่ได้มันโควิดได้เลยฮอนแดดฮอน มันขึ้นหลายที่
ต้นไม้หลายหลายพี่น้องแถวนี้ ฮอดทางพวกเพิ่นเฮ็ดเตาพี่น้อง เพิ่นเผาเตาถ่าน บรรยากาศสดชื่นบริสุทธิ์นะพี่น้องนะ อันนี้ก็เพิ่นปลูกหน่อไม้เลี้ยงน้องอยู่ข้างหน้าพี่น้อง เรือนทรงนี้ก็งามงามกว่าเรือนทรงโบราณเรือนทรงโบราณ เลี้ยงอิหยังเลี้ยงปลา อันนี้ก็เป็น เพิ่นมักปลูกพี่น้องเนาะเพิ่นปลูกหน่อเลี้ยงน้องเลี้ยงกบปลูกเลี้ยงปลามาหยังขาย ฝั่งนี้ก็เป็นสวนไม้อันนั้น สวนไม้ยาพี่น้อง เพิ่นอนุรักษ์ไว้อยู่ข้างนี้จะเป็นสวนไม้เป็นยา แบบยาสมุนไพรสมุนไพรสมัยแต่ก่อนเนาะเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้ มี มียาหลายอย่างที่บอกเพิ่นว่าว่าสวนไม้เป็นยา นี่มันเป็นของรัฐที่อนุรักษ์ไว้นะพี่น้องเนาะเป็นสวน สวนยา สมัยนี้บ่ค่อยเห็นแล้วพี่น้องนะสมุนไพรสมุนไพรคือสมัยก่อน สมัยก่อนเด็กน้อยเป็นไข้ก็หาพวกเพิ่นมาขายเรือ หาไม้ไปโน่นนี่รักษาแล้วพี่น้องเนาะ สมัยนี้เป็นไข้ก็หา หาหมอนะสมัยนี้แล้ว สมัยก่อนก็การแพทย์ก็บ่เข้าถึง ตอนตอนตอนนี้ยังน้อยนะเวลาเป็นไข้แม่ก็หานั่นหานี่ให้กิน ต้มฮากไม้ต้มนั่นต้มนี่ต้มน้ำอาบ ฮอดนาขามแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดนาขามบ้านต่อไปก็เป็นบ้านบ่าวจอนนี่ อันนี้ก็เป็นบ้านนาขาม ที่เพิ่นบ่ได้ป่าหลายเนาะ บรรยากาศกับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแดดอยู่จะเพิ่งได้งงกับฟ้ากับฝนนี่เนาะ อีต้นผู้เพิ่นอันนั้นพี่น้องแดดออกซะอีต้นผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวออกนอเบิดแซ่ข้าวแซ่น้ำไว้นะ ฝนตกรินสองมื้อสามมื้อแล้ว ข้าวออกนอหมดแล้วเน่าหมดแล้วข้าวนะ ผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวปะไว้นะ ต้นเพิ่น ทุ่งนากว้างขวางพี่น้องเราเหลียวไปทางก็สบายหูสบายตา ผู้เพิ่นยังบ่เกี่ยวข้าวกับใครอยู่พี่น้องเนาะผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวปะไว้แล้วฝนตกทำใส่หั้นน่ะ สองมื้อสามมื้อแล้วข้าวก็เน่าข้าวก็ออกนอ อันนี้ก็คือบ้านนาขามนะพี่น้องนะ บ้านนาขามต่อไปก็เป็นบ้านบ่าวจอนนี่ กำนี้ก็เป็นวัด วัดบ้านนาขาม โอ้ยฟ้าลมแห้งแห้งพี่น้อง ฟ้าลมแห้งแห้ง เย็นเย็นแล้วไปฟ้าลม สอนข้าวคนงามพี่น้องไหมข้าวงามแท้งามมาก เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวอยู่พี่น้องทางพุ่น บรรยากาศเย็นสบายฟ้าลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยแบบนี้ปูสาดนอนก็ห่มไม้นอนรับดีดีหรือว่าเอาเปมาเข็นแล้วก็นอนนะพี่น้องนะเปอันที่ว่าตอนนี้อยากแพงตอนนี้ไปซื้ออยู่อยุธยาพี่น้องถือถือสี่สิบบาทบ่เท่าไหร่บุประมาณนี้แหละสี่สิบหรือหกสิบนี่แหละตอนไปเที่ยวอยุธยากับเจพอลล่าพี่น้องเอ้ยว่าสิไปหาเจพอลล่าพี่น้องเอ้ยผัดสวรรณเขตเพิ่นล็อกดาวน์อีกแล้วตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนี้ไปเพิ่นล็อกดาวน์ไปบ่ได้อีกแล้วแล้วก็ย่านบ่มีรถแดงพี่น้องนะเพิ่นเพราะว่าเพิ่นล็อกดาวน์แข่งสวรรณเขตแต่เมืองเจพอลล่าอยู่หันบ่มีดอกโควิดเพิ่นมีแต่เมืองแถวในเมืองแถวนครเมืองไกรสอนนะพี่น้องเนาะเมืองไกรสอนหลายกว่าหมู่หม้องอื่นก็บ่ค่อยมีเมืองไกรสอนมันเป็นเมืองเอกเด้พี่น้องเป็นในตอนนี้ก็ยินดีนำพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งคุณนำเด้อเพื่อเพิ่นก็จะได้เปิดประเทศแล้วเปิดประเทศแล้วก็คนลาวก็อยากไปเฮ็ดเวียกก็ข้ามไปได้ที่บอกบัดนี้นะฮอดบ้านบ่าวจอนนี่แล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ขอขอบใจ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่ให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจอนนี่เนาะนี่ก็ขอจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่เด้อสุดท้ายก็คำว่าสบายดีสวัสดีครับ